3 อาหารที่ช่วยให้คุณสวยขึ้นและผอมลงไปพร้อมกัน หลายคนบอกว่าอยากยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยผมบอกว่ามีเหมือนกันนะผมคัดเลือกมาให้จากเป็นร้อยๆอย่างเหลือ3อย่างอันที่1คืออะโวคาโดเวลาคุณเอาอะโวคาโดมากินเนี่ยคุณจะได้สารอาหารที่เป็นราชาของผลไม้เลยซึ่งโอ้โหมีงานวิจัยเยอะมากช่วยเรื่องลดอาการอักเสบที่ข้อช่วยเรื่องลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจช่วยเรื่องลดคอเลสเตอรอลและแถมนะถ้าคุณเอามาทาผิวเนี่ยเอาน้ำมันอะโวคาโดมาทาผิวมันจะทำให้ผิวคุณสวยขึ้นด้วยเอาน้ำมันอะโวคาโดเนี่ยมาทาแผลนะครับจะช่วยให้แผลหายเร็วด้วยนะแล้วอะโวคาโดเนี่ยมีสารอาหารเพียบนะครับคุณไปศึกษาเพิ่มเติมได้แถมคาร์โบไฮเดรตต่ำคุณสามารถกินมื้อเย็นได้โดยที่ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยดังนั้นเห็นไหมครับช่วยได้ทั้งลดความอ้วนและทำให้สุขภาพคุณและผิวคุณดีขึ้นด้วยอาหารชิ้นที่2คือน้ำมันมะพร้าวนะครับน้ำมันมะพร้าวผมแนะนำเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเพราะว่าก็จะปลอดภัยนะครับไม่มีสารเคมีเติมเต็มอะไรนะน้ำมันมะพร้าวเนี่ยถ้าคุณเอามาทาผิวมันจะช่วยลดการอักเสบของผิวจากแสงแดดได้เวลาคุณเอามาทาผิวมันจะช่วยป้องกันให้ผิวคุณเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็มอยเจอไรเซอร์มันจะไม่ระเหยออกจากผิวตอนกลางคืนหรือตอนที่อากาศหนาวนะครับแล้วถ้าคุณเอาสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมาทาที่ริมฝีปากนะครับเขาพบว่ามันจะลดการอักเสบลดความแห้งแตกก็ทำให้ริมฝีปากคุณเนี่ยอวบอิ่มแล้วก็นุ่มขึ้นแบบนี้เป็นต้นครับถ้าเราเอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมาสกัดสักหน่อยหนึ่งกลายเป็นน้ำมันที่ชื่อว่า MCT ตัว M ตัว C แล้วก็ตัว T นะครับเขาพบว่าตัว MCT เนี่ยมันกระตุ้นการ burn ไขมันดังนั้นคุณสามารถบำรุงทั้งผิวคุณนะครับริมฝีปากคุณแล้วก็ช่วยลดความอ้วนไปได้ในตัวด้วยอันที่3คือมะเขือเทศมะเขือเทศเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีไลโคปีนมีเบต้าแคโรทีนซึ่งเวลากินเข้าไปมันจะช่วยเหมือนกับเป็นกันแดดตามธรรมชาติเวลาคุณกินมะเขือเทศทุกวันอย่างน้อยวันละ1ลูกมันจะช่วยบำรุงผิวคุณจากภายในดาราบางคนชอบทานเอามาปั่นกินทุกวันนะแบบปั่นสดเลยแต่ถ้าใครก็ตามบอกว่าไม่ค่อยมีเวลากินสดคุณจะกินเป็นแบบดอยคำก็ได้ที่ผมกินบ่อยๆนะวันไหนที่ผมไม่ว่างกินสดจากสลัดอะไรเงี้ยผมก็กินแบบเป็นกล่องได้จากน้ำมะเขือเทศดอยคำแบบที่ไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มนะครับแล้วในมะเขือเทศเนี่ยคุณจะได้วิตามิน B นะครับซึ่งไปกระตุ้นการเผาผลาญดังนั้นเวลาคุณกินมะเขือเทศเนี่ยน้ำตาลมันก็ต่ำอยู่แล้วน้ำเยอะมากเลยกินแล้วฉ่ำกินแล้วอิ่มนานช่วยระบบขับถ่ายแล้วแถมยังมีวิตามิน B เนี่ยช่วยระบบการเผาผลาญทางอ้อมอีกด้วยนะครับเห็นไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าใจเรื่องนี้คุณจะรู้เลยอีกอย่างหนึ่งครับผมพบว่าทั้ง3ตัวนี้มันสามารถเอาสารสกัดจากอะโวคาโดจากน้ำมันมะพร้าวจากมะเขือเทศเนี่ยไปใส่ตามลิปบาล์มต่างๆนั้นคุณลองไปดูมีลิปบาล์มหลายๆยี่ห้อเลยที่ใช้สารสกัดจากมะเขือเทศใช้สารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวใช้สารสกัดจากอะโวคาโดใส่เข้าไปแล้วทำให้ริมฝีปากเนี่ยที่ดำนะครับดูสีจางลงดูอวบอิ่มนะครับแต่สิ่งที่เราต้องทำไปด้วยคือใครกลัวปากดำต้องเวลาจะกินอาหารนะครับให้ทำให้อาหารเป็นชิ้นเล็กแล้วก็เอาส้อมจิ้มแล้วก็เข้าปากนะครับโดยที่ไม่ใช่ริมฝีปากกัดแบบนี้ ถ้าริมฝีปากเนี่ยคุณกัดแล้วริมฝีปากไปโดนอาหาร อาหารบางประเภทจะทำให้ริมฝีปากคุณเป็นสีดำนะครับส่วนใครก็ตามนะครับอยากดูตัวอย่างนะครับลิปบาล์มนะที่ผมใช้ในคลินิกนะครับเพื่อลดอาการปากดำคนไข้คุณก็พิมพ์คำว่าปากดำแล้วเดี๋ยว AI ผมจับคำว่าปากดำได้เขาจะส่งตัวอย่างนะครับใน inbox ให้คุณดูนะครับแล้วคุณก็ไปศึกษาว่าอ๋อมันต้องมีสารสกัดแบบนี้อะโวคาโดสารสกัดจากมะเขือเทศหรือสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวแบบนี้เป็นต้นนะมันจะช่วยให้คุณสามารถเลือกลิปที่ไม่ใช่แค่ทำให้ปากคุณไม่แห้งเดียวมันจะช่วยบำรุงแล้วลดปากดำในตัวด้วยครับรักทุกคนนะครับเจอกันกับความรู้แบบนี้ได้ง่ายๆเลยครับใน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีรักทุกคนสวัสดีครับ